มันไปก้อนมันจับกันเขาเรียกเอิ้นขี่แมว
มันเป็นก้อนคอลาแคลนบ่พ่อ
เอาก้อนเขาเราเคยนำความแทบเขาหนัง
เหนียวตุยตุยเนาะ
เรื่องถวายหน่อยหูจักรู้หรอก
โอ้แต่ได้คักเลย
เขาว่าเถ่าแล้วถวายหน่อย
ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยมื้อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมาอยู่ที่หอประทับปู่ชีพระขาวเช่นเคยครับ กาสิได้พามาชม บ้านเรือนไทยของแม่ครูเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็อยากจะมานั่งเล่นอยู่นี่เป็นส่วนตัวของเพิ่น การนี้ก็คือบ้านเรือนไทยที่เพิ่นตั้งขึ้นเมื่อเช้านะครับเด้อ ตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ FC เข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวย ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านขอบบุญขอบคุณที่คอมเมนต์ที่เข้ามาทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ มีแต่คอมเมนต์ดีๆที่เข้ามาหาพ่อไสวพารวยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับเนาะจากทางช่องของพ่อไสวพารวยก็ ขอความอนุเคราะห์จาก FC นะครับที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยแล้วก็ใส่นิ้วมือน้อยๆของขันจิ้มลงไปโมโหไปมือสี่ขึ้นนะครับเด้อ ขอคนละครั้งครับพ่อครับ ขอคนละครั้งครับพ่อนะครับเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสำหรับคอมเมนต์ FC ทุกท่านที่เขามาคอมเมนต์ผ่านมาหาพ่อไสวพารวย เอาบาดนี้ก็เฮาสิมาชม ไปฟังคำเว้าคำจาจาก แม่ครูหรือปู่เพิ่นสิลงมาบอกทางฟรอสได้ตัวใดก็ฟังเอาเด้อครับ FC ฟังแล้วครับวิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อก่อนสิลงทุนอีหยังนะครับเนาะ เอาฟังไปก็จดไปครับจดไปไปเรื่อยครับนะครับเอา ไปตามพ่อไสวพารวยไปครับบัดนี้
มื้อนี้มานำปัจจุปัจจัยมาร่วมถวายทั้ง FC ทั้งใกล้ทั้งไกล ขอโชคขอหมานขอ โชคขอลาภนำปู่นี่ล่ะ
พ่อว่าค่ะ มีแต่เรื่องหมูหมูเนาะ กาหมูน่ะตัวพ่อเก่งหมูไหมวะ
จ้า
เออพ่อดีด้วยล่ะ แค่เขาเมาผู้ใดเอามา
FC ฝากมาจ้ะปู่
ที่ฝากมาแล้ว
เป็นน้ำคือให้แทบแค่ให้ถามมา
ฝากมันจะเอง
ทำไมมันนุ่มจังเลย แทบอีหลีนี่ของแท้ไม่ใช่ของปลอมนะไม่ใช่ของทำเทียมเลียนแบบว่าที่เขาเข้ามาว่าแทบคักแทบแม่แทบบ้าน อ๋อกำบ้านกำบ้านกำบ้านคุณไหน เฮียปากคุณอ่ะ ว่ามันทำอะไรว่าเชียร์ร่องไปกินร่างวังร่าง แต่ว่าด่านว่าเหลืออยู่ พอพุ่มหนุ่มกินว่าแล้ว เฮียปากเฮียข้อเลย
แม่ว่าแม่ครูรักกินมาเลยปู่
ว่าแม่เด้อปูพุ่งปูพุ่ง บ่พูดกินข้าวในก็เมา ทั้งเฮียทั้งกำใช้เหี่ยวเฮ้ยเจ้าถือได้ไหม โอ้ทั้งน้ำลายโดดใช้ถ้วยนั่นนะ ว่ามันน้ำหวานหรืออันนั้นน้ำลายโดดใช้
กินแล้วด้วย
กินดิบๆไปเลยไม่ต้องชง แทบแทบแทบ สมัยเก่าก็กินยังทำละ ห่อใช้ใบตองไปกินได้ อ่อนมันจังว่าถือร่มหูจักว่าอีนั่งหนักหน่อย เป็นขี้แมวก็ไม่ เขาเอิ้นขี้แมวเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนตามใช้โคกม่องหูจักโคกม่องวะ
โคกกลมๆมาปู
ว่าโคกมันกับกลมนะมันว่าแบนคัดแบนเขาเอิ้นขาดถ้าเขา ว่าที่ตามได้
ก็
เขาขาตีนเหยียบเขาว่าตีนตามดอก เขาเหยียบดังป๊อกถึงป๊อกถึงป๊อกถึงว่า
อัน อันมันดังยังไงก็พอบอกม่อง
มันก็ดังป๊อกถึงป๊อกถึง มันว่าดัง9898ดอก มันก็ดังป๊อกถึงก็ดัง โคกว่างมันดังนะ ตามฟงฟงเลยเอามือโป๊ลงครัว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 สักกัน ครัวใช้หม้อดินหูจักหม้อดินเหรอ ครัวแล้วก็ เอามาเพิ่มไว้แล้วก็มาตำไว้ ไม่หอดขี่แมวว่ะ อ๋อขี่อะไรเรายังขี่แมวพ่อว่ะให้ขี่ไปกินมันว่ามันขี่แมวแบบนั้น ขี่แมวข้าวเมา หูจักว่าข้าวเมา ว่าไปกับว่าหูจักแบบเพื่อร่างความจักเป็นยังไงกับขี่แมว จังได้ขี่ไปกินกับขี่แมวผ่านว่าไปอีกแล้วมันไปก้อนมันจับกันเขาเรียกเอิ้นขี่แมว
มันเป็นก้อนคอลลาเทเลียนบ่พอ
เอาก้อนเขาเราเคยนำความแคบข้างหลัง
เหนียวตุยตุยเนาะ
รุ่นถวายหน่อยหูจักรู้หรอก
โอ้ก็ได้ตับเลย
เขาว่าเถ่าแล้วถวายนะ
ได้เฮ็ดอยู่เด้
ได้ต่ำอยู่พอ
เอาเคยตามด้วยไหมวะ
แมนพอ
เอาคบว่างตามเราน่ะ
ตักกระดำต้นตก
เหยียบกระโรยเต้าเหยียบกระโรยเต้า
แม่นแล้ว
ขี่ข้างเครื่องหนังน้ำพอแม่มาตามคก ว้าวสีนอนกับว่าไรนอนว่าฉัน ทั้งตำเขาปุ้นพร้อมเฮ้ยเขาจักว่าแป้งเขาปุ้นน่ะนะ
แม่นพอ
เขากินบ่เขาปุ้นน่ะนะ
แซ่บมาได้กับพวกมัน
เอาไว้บักข้าวห่อต้มใช่หมอ มาขูดเก่งมาขูดเก่งทั้งขางมา สมัยนี้ว่าได้เห็นแบบ เขาไม่โรงงานใหม่เขาว่าโรงงานแป้งว่าจ้ะ เขาเอาเครื่องปั้นเอาเนาะลูกเนาะ ว่าคือสมัยเก่าสมัยเก่าไป ไป เป็นตัวเลขพ่อไหมฮะทวีหมุนซ้ายหมุนขวาไปเลข8หมุนจังคือไปเลข8นี่นั่นวะ
แม่นครับ
เอาเขาบีบขับพ้นเนาะ เอาว่าจังสิเขาก็ให้จังสิได้บ่ ให้เป็นเลข8จังสิไหม เนี่ยมันจังสิเป็นเชนเขาจักว่า ให้เป็นเลข8เจ้าวันให้จังสิได้วันเกี้ยวหนาเกี้ยวหลังเกี้ยวหนาเกี้ยวให้ไปเลข9นั่งได้วันดึงร้องจังสิ ให้จังสิได้เวลาเขา บีบเขาพ้นนั่นน่ะทำไมเก่า เพราะเชียไปเชียร้องวังเนาะ เป็นเทนบัตรเฮ็ดเราเป็นเทนเป็นสายแบบ เป็นเทนเป็นสาย แทบใช้น้ำปลาแดกแห้งแทบ
หัวโอก
ไม่หนังอีกวันหัวออกกับไม่หวานเราเรื่องหัวออกไป
หัวโอกกระปุ้น
หัวออกเขาพุ่ง เพราะดีวีไปมันคอรอแค่แรงมันวะ เอาเป็นหัวออกวันนี้เอามากินห้อนห้อนวันคนทั้งคนดันว่าได้กินได้ป้อนกับวันนี้เอาแต่ค่ายห้อนวัน เขาเอิ้นหัวอก เขาจักหัวอกวะว่าไม่เลยถุงได้หัวอกคือ เขาเอิ้นหัวอก ว่าจังไหนวัน
ครับ
FC จะปู
FC เสียเอกครับเจวันครับผม
เอามา จะมาถามเลยอีกเจ้าแหงบอกแล้วได้ ถามมาได้ที่แต่ว่าถามพ่อก็ยังบอกอยู่ เอาเอฟทีเขาบอกเสียงเอกกับอีนางกองกอน ว่าได้รับได้นอนแบบโทษเมื่อคืนนั่นแหละว่าท่านว่าง ว่าจนปากเปียกอีพอ เมื่อนี้น้องวันได้ตัวไหน คักแน่เนาะ ได้หลายบ่ เอาขอเพิ่งผ้าบาราไม่ได้บ่ เมื่อหนาฟังคักคักถอยพอคักคักเด้อว่าท่านว่า คักแน่ ได้เงินอยู่แล้วว่ากระชีพกันเนาะ เอาหาไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมันหาเงินไหลน้องหาทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อให้แต่ว่าเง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 าหมดสิมาเด้อว่าปู่ขอหวยวันเดิมแล้วล่ะอีพ่อ ร้องว่าว่าร้องว่างฉันตัว เอา ว่าเป็นหนังหรอกที่ได้เจ้าหรอก เช่าเป่าเพียงแล้วพอมันว่าเพียงกับจักเพียง ว่าอะไรว่าได้ละจักขวางแล้ว ของผู้ใดอีกวัน
โอ้โห
ของดาพารวยฝนพารวยจ้ะ
ของฝนพารวยอันนี้ฝนเหรอ
ฝนกับดาจ้ะปู่
ฝนกับราเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำตกหรอ
สามช่องค่ะน้ำตกพารวย
อ๋อ ว่ามันสังกะรี ว่าได้แท้มันฝนเนาะ
ครับ
ว่าท่านบวชกับว่ามันพระ ว่าคักว่าแน่ใช่ นั่งให้เพิ่งมึงก็ว่าพระสังกระจาย อ้าวคักแน่แล้ว อ้าว อันนั้นฝนพารวยกับดาวพารวยนำถวายอีพ่อว่าท่านปัจจุปัจจัยร่วมถวายแล้วพอเด้อคุณนำว่าก็ชาราทาง พระสังกระจายร่วมทางทุกบุญ ที่แม่คู่ผ้าทางว่าท่านเอา ให้ไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หวานแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า สู้ผู้ทุกคนทั้งผู้เอามาหันละเป็นสะพานบุญ ไม่หยังอีกวัน
ทางซ้ายปูบัด
ทางท้าย
ของยิ้มแล้วรวยกับแตงโมพารวยกับ FC ครับ
ว่ายิ้มก็รวยว่าท่านว่า
ครับ
โหปากหน่อยพ่อว่าท่านว่า อันนี้กะคักแล้วหรอกยิ้มแล้วรวย ว่าท่านเหมือนมือว่าไม่นำได้ว่าไม่เหมือนแต่ว่า พ่อกับว่ากับไอ้ที่นั่นแหละพ่อพระชอบมาถามก็ได้ว่าท่านว่า ขั้นว่าก็สิเฮ็ดจังไรละว่าท่านว่า
ครับ
เอาแล้วจะมีรางวัลให้
สาธุ
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานเธอผู้ทุกคนนะลูกแล้วให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมา เอาดีแล้วละดีแล้วละ ไอ้หยังอีกวัน
อันบ้าบนปู
อันนี้คำว่าหวาบน พอขอบนขอหวาแต่พอขันถึงงานวิจัยอีพอเหมือนนั่นแหละว่าเอาไว้ดอก <laughs> คือว่าจังท่าน ว่าคือว่าจังท่านพอว่าเอาเหมือนดอกพอแม่เขารักเคิงดู เห็นรักอะไรพอว่าเห็นแก่ตัวป่านนั้นดอก ให้ลูกให้หลานได้ไม่เยอะไม่กินเรื่องนั้นแหละลูก ให้ก็ชุ่มกินเย็นแล้วลูก กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเดี๋ยวพอจะพิจารณาเร็วดอก ว่าเป็นหยังดอกถ้าน้อยก็ได้บุญคือเก่านั่นแหละดูที่ใจใช้ชัดท่าแล้วลูกเด้อหอยแขนกันไป หวาบนเด้อพ่อนี่จะเริ่มทันได้เด้อ เอาพ่อมาเริ่มทันได้ได้หรอแต่ว่าลูกหลานเขาจะเริ่มเขาแล้วกัน เอาค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป ถึงเวลามันจะได้เอง อันยกมือนี่ถามว่ามันอีหยังพอมันหาว่าฉันโอ้ยหายนกได้แล้วเห็นรักอะไร
ย่อมเรายกมือกับปู
แต่นกตลอดใจหลัง ไปตีให้หนังไปตีให้หนัง นกมือกับว่าได้เก่าหัวก็ได้กำก็ปั้นกับว่าได้ที่เดี๋ยวนี้ยังว่าไม่ฉุน <laughs> ฉุนมันหาย ฉุนมันหายกลายเป็นเก้า เป็นยังคือเป็นเก้าพอฉุนหายกลายเป็นเก้าเก้าตัวเดียวชื่อว่าเป็นรักเก้าตัวเดียวที่เป็นชื่อจังไรเก้าตัวเดียว ก่อนจะถึงเก้าตัวอะไรออกก่อน
แปด
ก็นั่นแหละเขาก็เรียงตามลำดับ พ่อก็เลยบอกว่าเรียงตามลำดับ แต่ว่างวดหนึ่งไปจับบัตรคิว บัตรคิวก็เงาเงา เอาแต่หมายเลขหาขึ้นมา เอาแต่หมายเลขหาขึ้นมา จนถึงคิวที่98คิว 98พอขึ้นเงาแท้ ช่วงหอดวันที่หนึ่งวันที่หอดบ่ละ98ให้เทระคนเทระคนไปเป็นนักถือว่าฮอด ยอใช้กันไปนักถือว่าฮอด ใช้จังไรกะฮอดมาหาแค่บ่ต้อง ว่าบ่เทียดอกบ่แมนดอก98ไม่คุ้มหวัดมาทาง มาตลอดมันมีรางวัลได้หรอ พ่องว่ามี ถามอีหลี98มีรางวัลว่าจะมาหันใจน้อยใจใหญ่นะ ถามว่า98มีรางวัลไหมพ่อ ว่าไม่ที่บอกเลย แม่นบอก มันต้องมีมันต้องมี98ต้องมีรางวัลแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ท้ายหมู่คน มันอยู่ท้ายหมู่นะมันก็ต้องมีรางวัล ให้จังได้ก็ได้จ้ะ เอาพอคือว่าจะเอาเฮี้ยนเป็นประกันว่าท่าน
ได้อีกลังนึงเหรอที่ปู
ตกลงกับอีนางราแล้ว
นี่อีกลังนึงเหรอที่ปู
จังว่าขั้นเฮี้ยนหลังนี่เขายึดไปอยู่เฮี้ยนหลังนั้น พ่อทำสำเร็จแล้ว พ่อสำรองไว้แล้วอันนี้บ้านเลขที่570อันนั้นบ้านเลขที่572บ้านหลังนี้ถูกยุบบ้านหลังนั้นยังอยู่ ว่าคักว่าไงอีพอคือฉลาดเนาะ เฮ็ดบ้านไว้สองหลัง ฉันบอกว่าถูกตายแท้ว่าฉันอีนั่งหลาว่าบ้านหลังนี้ถูกยึดคักๆอีพ่อเอาเป็นประกันว่าท่าน ยังมีบ้านสำรอง สำรองอยู่นะ อันนี้570อันนั้น572ว่างหันคือว่าสำรองแล้วพอให้ถามไว้ว่าท่าน งวดนี้ก็สำรองไว้ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหา ได้คือเก่า ห้ามอ่านเล่าพระเสียเอาบ้าน